สวัสดีครับ เพื่อนๆ ที่รักและชื่นชอบกับตัวเลข เพื่อจะนำไปเสี่ยงโชคทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้เป็นคลิป หวยฮานอย หวยฮานอย ทั้ง3ฮานอยนะครับก็คือ พิเศษ ปกติและ VIP ผมยังใช้สูตรเดิมนะครับสูตรเดิม ที่ผมเคยทำเมื่อ 3-4 เดือนที่แล้ว ทุกวันนี้ สูตรผมยังเข้า ดีมาตลอดนะครับเข้าดีมาตลอด ใครที่ได้สูตรของผมไปก็คงจะทราบนะครับส่วนตัววิ่งตัวรูดนั้น มีตำรา ผมก็ใช้ตำราที่ให้ท่านไปนะครับแต่ว่า เทคนิคการหาตัววิ่งและตัวรูด แต่ละคน ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละคนไม่เหมือนกัน อย่างวันนี้ ผมให้ รูดวิ่ง พิเศษธรรมดาและ VIP ไป ก็เข้าทั้ง3ฮานอยเลยนะครับ VIP ผมให้วิ่งรูด2กับ8ก็มาทั้ง2ตัวนะครับก็มาทั้ง2ตัว สำหรับ ฮานอย วันพรุ่งนี้ก็คือวันที่8จะมีอะไรบ้างนั้น ตามดูกันเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ฮานอย พิเศษก่อนนะครับพิเศษ เด่นของผมก็คือ6 1และ2ตัวเน้น ก็มี6 1 6 2 1 2เอาไป2ชุดก็คือ32และ31นะครับเอาไป5ชุดรูดวิ่งก็คือ6กับ1 6กับ1คือรูดวิ่งหวยพิเศษในวันพรุ่งนี้นะครับในวันพรุ่งนี้ ส่วนฮานอยปกติ ติตัวนี้หรือเปล่า ยังงงๆอยู่ ฮานอย ปกติ ของวันพรุ่งนี้ เน้น อยู่ที่ คือเลขเด่น5 6และ1นะครับ5 6และ1ก็มีเด่นก็คือ5 6 6 1 5 1และก็05 01นะครับ05 01รูดวิ่งก็คือ5และ6นะครับ5และ6ชุดฟัน3ตัวมีอยู่3ชุดส่วนจะมาหรือไม่ไม่รู้นะครับ ไม่รู้ นี่คือชุด3ตัวนะครับจริงๆมันทำได้เยอะ แต่ผมไม่ทำหรอก เอาไป3ชุดพอ นี่คือชุด เน้นนะครับ ก็อย่างที่ผมบอก ฮานอย เล่นง่าย ได้ค่ากับข้าว ก็คือ เอาเลขรูดกับเลขวิ่ง2ตัวนี้ ไปหาค่ากับข้าวเท่านั้นนะครับ ไปหาค่ากับข้าวเท่านั้น อีกตัวหนึ่งวิ่ง อีกตัวหนึ่งรูด คนที่เชื่อผมวันนี้ ผมให้ไปไม่กี่คนนะครับ เขาได้ค่ากับข้าวเพราะว่าทั้งรูดทั้งวิ่งมาทั้งคู่นะครับทั้งรูดทั้งวิ่งมาทั้งคู่ ส่วนพิเศษมารูดตัวเดียว มารูดวิ่งแค่ตัวเดียว อันนี้เป็น VIP นะครับฮานอย VIP ฮานอย VIP เด่นก็คือ279ก็มี3ชุดนะครับ3ชุดเท่านั้นแหละ ส่วนชุดกันก็มีอยู่3ชุดเช่นกันนะครับ ชุดกันก็คือ50 60และ65ไม่ได้ทำ3ตัวให้นะครับไม่ได้ทำ3ตัว เพราะว่า นี่ก็ดึกแล้ว เดี๋ยว ไว้วันหลัง วันหน้านะครับก็ จะทำ3ตัวให้แต่ถ้าคนที่เคยดูผม นะฮะก็คงจะทำกันได้นะครับคงจะทำกันได้ นี่นะฮะวันนี้ให้วิ่ง8กับ2 VIP ให้วิ่ง8กับ2หวยทั้ง5วันนี้ทั้ง 5-6 วันนี้เข้าทุกวันนะครับเข้าทุกวัน เข้าทุกวัน ไม่ได้โกหกนะฮะเพราะว่าคนที่เขาเอาสูตรของผมไปเนี่ยเขารู้ <laughs> เดี๋ยวว่าเฮ้ยอาจารย์โกหกผมไม่เคยโกหกใครพูดตรงๆไม่โกหกโกหกไม่เอา โตแล้วไปโกหกเขาทำไม เขาถูกเขาก็ทำบุญมา200ทำบุญกฐินในวันที่11นี้นะครับอย่าลืมนะครับ กฐิน ผมทอดวันอาทิตย์วันที่11พรุ่งนี้พาหลานไป หาหมอตรวจ อะไรหลายๆอย่าง แล้วก็กลับมาก็จะซื้อ เครื่องพระไตร บาทตาลปัตร สัก 2-3 อย่างพอ เพราะว่าเน้นเอาเงินไปสร้างโบสถ์ เน้นเอาเงินไปสร้างโบสถ์เท่านั้นนะครับจุดประสงค์ของผมก็คือสร้างโบสถ์ ไม่ได้เน้นเรื่อง อย่างอื่นอัฐบริขารอย่างอื่นนะครับเอาของสำคัญก็คือพระไตรบาท ตาลปัตร แค่นั้นนะครับ อย่าลืมนะครับใครที่พอมี ก็ เข้าไลน์ของผมได้หรือว่าเบอร์บัญชีธนาคารออมสินของผม ใครที่ชมคลิปของผมก็คงจะรู้นะครับโอนมาได้20 บาท30 บาท10 บาท บุญทั้งนั้นนะครับทำน้อยก็ได้บุญทำมากก็ได้บุญ อีกอย่างตอนนี้ผมไม่ได้ค่อยได้เอ่ยได้อ่านรายชื่อก็เพราะว่าผม ไม่ค่อยได้จดไม่ค่อยว่าง เพราะว่าพาหลานไปหาหมอ กราบขอบพระคุณอย่างสูงครับที่ติดตามชมคลิปนี้ โปรดดูเพื่อความบันเทิงนะครับโปรดดูเพื่อความบันเทิง อย่าลืมนะครับใครชอบฮานอย คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับคอมเมนต์มาคุยกันเยอะๆผมจะได้มีกำลังใจอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆนะครับ ขวัญใจคนจน คนไม่ใช่ <laughs> คนจนคนงบน้อย กลับมาหาท่านใน ชุดฮานอยอีกแล้วนะครับ ชุดฮานอยอีกแล้วเพราะว่า คิดถึงคนที่ เคย เล่นฮานอย แล้วเอา ของผมไป ใช้ หาค่ากับข้าวนะครับ สวัสดีครับ